โอ้ เข้าหลายอยู่ครับ ปลาพร้อมครับ ปลาสร้อย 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 อย่างนะครับ เดี๋ยวครับ หมายโล่งๆ ครับ หมายนี้ ไปครับ หลังต่อไป สวัสดีครับ พี่น้องผม พบพ้อกันคือเก่าเด้อครับ กับนักล่าปลากระป๋อง แต่เช้ามืดเลยครับมื้อนี้ <laughs> คือเก่าแล้วครับมื้อนี้ มายามมุ้งกุ้งครับ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงตรงเลยครับ แต่ว่าบ่ทันแจ้งครับพี่น้อง มื้อนี้แจ้งยากครับ นานแจ้งครับมื้อนี้ 6 โมงตรงๆ เลยครับ เป๊ะ ไม่ต้องเอาไฟมานำครับ ไฟส่อง <laughs> ครับ จั่งใดก็ไปลุ้นไปชมกันครับ ว่ามันสิมีกุ้งเข้าบ่ครับ มีโตมีแต้มบ่ ไม้ก็เป็นไม้ห้วยคือเก่าเด้อครับ ใส่ลงมา ตามห้วยลงมา ในห้วยน้ำหน่อยครับ ไปครับ ไปลุ้นกันครับ ว่ามันสิมีเข้าบ่ครับ เข้าน้อยเข้าหลาย ครับ หลังแรกของเรา จะมีโตเข้าบ่พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำห้วยสิ เอ้ย มันมาแน่เด้อ พ่อปู่แม่ย่าเอ้ย จืบ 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 อู้ ได้ยินเสียงอยู่ครับพี่น้อง เสียงกุ้งหรือเสียงน้ำย่อยบ่รู้ โอ้ มีโตอยู่ครับพี่น้อง เข้าคืออยู่ครับนี่ คืออยู่ครับ คืออยู่ เข้าอยู่ครับ น้อยหนึ่งครับ ไปครับ หลังต่อไปครับ หลังที่สองครับพี่น้อง พอมีอยู่ครับพี่น้อง น้อยหนึ่ง ก็พอมีโต ไปครับ หลังต่อไปครับ หลังที่สาม เห็นแต่ปลาซิวเกาะพี่น้อง <laughs> มีบ่เนาะ เข้าหน่อยลงหน่อยลงแต่เนาะพี่น้องเอ้ย ไม้นี่ปกติใส่เบ็ดตัวครับ เบ็ดปักปลาค่อครับ จืบ อู้ เข้าอยู่พี่น้อง เข้าอยู่ เข้าอยู่ โดดยาวๆๆเลย ใส่ละ หญ้าติดหลายครับ ดูครับ คือบ่หลายได้ นี่ครับ พอมีตัว ครับ หลังต่อไปครับ หลังที่สี่ มีตัวไหม ปลานำพี่น้อง มีปลา มีปลา เดี๋ยวพี่น้อง มีปลา ปลาหยัง ปลาขาว ปลาสร้อยบ่ ปลาขาว ปลาสร้อย ตัวนี้เข้าคืออยู่ครับตัวนี้ ไปครับ หลังต่อไปครับ หลังที่ 5 พี่น้อง มีอยู่ครับ แต่บ่หลาย บ่หลายปานใดครับทีนี้ นี่ครับ นี่ครับ ซ้ำกันพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ แต่ถือว่าเข้าอยู่ครับ ไปครับ หลังต่อไปครับ หลังที่ 6 พี่น้อง โอ้ ปลาโดด มีแต่แหนพี่น้อง แหนเขามันก็สิ มันสิได้เก็บ เก็บยากครับ มันเก็บกุ้งยาก อู้ อันนี้เข้าหลายอยู่ครับอันนี้ ปลาพร้อมครับ ปลาสร้อย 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 นี่ครับได้การอยู่ครับได้การอยู่ นี่ คืออยู่ครับคืออยู่ นี่ปลาเขาน้ำสองตัว ครับหลังต่อไปครับ หลังที่เก็ตพี่น้อง มันนี่ใส่คือเก่านะครับ12หลังคือเก่าครับพี่น้อง ถือว่าเขาอยู่พี่น้อง แต่ว่าหลายปานใด ก็ได้อยู่ครับอู้ตัวนี้ คืออยู่ครับคืออยู่ หอยว่ามีเลยครับพี่น้อง ตอนแรกผมว่าใส่ในหอยมันจะมีหอยหลายเลยครับอันนี้ว่ามีหอยเลยครับนี่ ตีกุ้งงามๆเลยครับ ตอนแรกคิดว่ามันจะมีหอย ไปครับหลังต่อไปครับโอ้มันอยู่ตัวนี้ หลังต่อไป เอาอยู่พี่น้องคือเก่าละ ใครอยู่ครับวันนี้ว่าท่านได้ หอยว่าท่านได้เขาจักหน่วยเลยครับวันนี้ มีแต่กุ้งล้วนๆเลยครับนี่ หอยว่าท่านได้เขาจักหน่วยเลยครับ ใครอยู่ใครอยู่วันนี้ ไปครับหลังต่อไปครับ หลังต่อไปครับพี่น้อง 12 หลัง กับเหยื่อสูตรเดิม ถ้าใครอยากรู้จักอันสูตรเหยื่อก็เข้าไปเบิ่งคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับจะมีสูตรเหยื่อที่ผมเฮ็ดไว้ให้เบิ่งนะครับ สดๆเลย จังครับนี่ ตัวนี้ถือว่าเขาคักครับตัวนี้ โอ้ เขาคักอยู่ครับตัวนี้ ได้การได้การปื้อ เดี๋ยวครับนี่ หมายโล่งๆครับหมายนี่ ไปครับหลังต่อไป ต่อไปพี่น้อง ครับ อุ้ย ปลาซิวอ่าวตัวใหญ่เลยครับ ไปครับหลังต่อไป เอ็ดพี่น้อง ตัวงามพี่น้อง ตัวสวยๆเลยครับ ไปครับ เบิ่งหลังสุดท้ายกันว่ามันสิเข้าหลายเข้าน้อย คือจังส่วนมากหลังสุดท้ายมันบ่ค่อยเข้าเด้อครับ <laughs> ออกตัวไว้ก่อน นี่ครับพี่น้อง หลังสุดท้ายของเฮา สิคือสิหมานบ่ จัดเลยครับ ครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง สูตรเหยื่อผู้ใดอยากฮู้ก็เข้าไปกดเลื่อนลงไปล่างๆนะครับ คลิปก่อนๆหน้านี้ครับ ผมเฮ็ดสูตรเหยื่อไว้ให้เบิ่งอยู่ครับ จะหมานหรือเปล่า จังไดก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ว่าเลยตัวหลังสุดท้าย โอ้ เข้าอยู่ครับพี่น้อง แต่บ่หลายปานใด ถือว่าเข้าทุกหลังเลยครับพี่น้อง นี่มีปลาขี้เดิดนำ มีปลาขี้เดิด มีปลาซิวอ่าวครับ ปลาซิวตัวใหญ่ครับ ปลาซิวเด้อครับนี่ บ่แม่นอันปลาขาว ไปครับ ครบ ไปสรุปผลกันครับ ครับพี่น้องผม ตอนนี้ก็ทำการ เก็บกู้ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็6 โมง 6 โมงครึ่งครับ ทำเวลาได้ดีอยู่ครับวันนี้ <laughs> บ่สวย ว่าต้องไป เปิดร้านต่อเนาะครับเนาะที่งาน ขายกระจกหน้าต่างต่อ ครับจังไดก็กราบ ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องผม ที่ เข้ามารับชม ที่ มากดติดตามมากดแชร์มากดไลค์มากด Subscribe ให้ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณจากใจ แล้วก็มันก็สิได้เป็น กำลังใจให้ผม เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ครับ ไม้นี่ก็เป็นไม้เก่าแล้วครับ ใส่ติดกัน2 มือเลย2 มือ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ทิ่มไว้ยัก3 มือ4 มือแล้วผมจะมาใส่ไม้อีกครับ ย้ายไม้ไป ไม้ก่อน ให้มัน <laughs> พี่น้อง ตกใจเบิดปลายังล่ะ ปลาหรือยัง เป็นปลาบ่ ผมก็บ่เห็น โอ้ตกใจเบิด ยังล่ะ เป็นปลาแม่นบ่พี่น้อง บ่แม่นอย่างอื่นบ่ เอา โอ้ ครับโอ้ยยังเนาะครับจังไดก็ คลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า ผมสิไปใส่ไม้ใดสิไป ใส่เหยื่อหยังหรือสิไปใส่หยังหรือจะไปใส่เบ็ดเปล่าบ่รู้นะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้องผม สรุปผล ได้หลายครับมื้อนี้ ได้หลายกว่าเมื่อวานครับมื้อนี้ มีปลาของน้องครับแต่ดีมื้อนี้ครับบ่มีหอยครับมื้อนี้ ได้หลายอยู่ครับ กุ้งงามๆเลยครับนี่ ตัวใสแจ๋วเลยครับพี่น้อง ครับขอบคุณ ในการรับชมครับผม